ค่ะพบกับสาวหนองบัวหน้ามนคนนี้คนเดิมนะคะ ก็วันนี้ก็เอาเนื้อหาสาระมาฝากค่ะวันนี้จะมาพูดเรื่อง เนี่ยค่ะยาคุมวิธีการกินยาคุมสำหรับคนที่ เคยกินแล้วแล้วก็ยังไม่เคยกินเราก็เอาประสบการณ์เอาสิ่งดีๆมาแชร์มาเล่าให้กันฟังนะคะก็จะ เอาแบบบ้านๆนะคะเข้าใจง่ายๆก็แนะนำก่อนว่ายาคุมมีทั้ง 21 และ 28 นะคะวันนี้มุ่ยเลือกมาเป็นยี่ห้อของพีมค่ะเพราะว่ายี่ห้อนี้ส่วนมากก็คือ เวลาไปที่ร้านขายยาเภสัชกรเขาจะแนะนำเพราะว่ามันเป็นฮอร์โมนที่ไม่ต่ำแล้วก็ไม่สูงแล้วก็รักษาสิวแล้วก็ไม่ทำให้ผมมันก็คือสาเหตุของผมร่วงนะคะมันจะช่วย ควบคุมพวกเรื่องสิวแล้วก็ผมมันมุ่ยก็เลยเอายี่ห้อนี้มาแนะนำคือไม่ได้ขายไม่ได้อะไรนะคะคือเอามาสาธิตเฉยๆ ก็ยาคุมมันก็จะมี 21 เม็ด หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ ก็คือยาคุมก็แล้วแต่มันจะเป็นสีขาวสีเหลืองก็แต่อันนี้สีชมพูของพีมนะคะมันจะมี 21 เม็ดก็คือหน้าตาก็เป็นอย่างนี้ 21 แล้วก็ 28 หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนกันแต่ว่ามันจะมีเม็ดสีขาวก็คือเม็ดพวกนี้ก็คือเป็นวิตามินเฉยๆวิธีการกินก็คือคนที่ยังไม่เคยกินเลยเกิดมาไม่เคยกินยาคุมเลยก็คือกลัวว่ากินแล้วจะอ้วนงั้นอย่างนี้ก็คือยี่ห้อนี้ไม่อ้วนนะคะ แล้วก็ไม่มีผลข้างเคียงไม่ค่อยมีผลข้างเคียงเลยค่ะ คือมุ้ยแนะนำให้เพื่อนกินหลายคนแล้ว ก็คือเพื่อนเขาไปกินยี่ห้ออื่นหรือว่าเขายังไม่เคยกินมุ้ยก็แนะนำให้เป็นตัวนี้นะคะเพราะว่าสิวไม่ขึ้นเลย แล้วก็ มันจะช่วยพวกผมร่วงแล้วก็ใครที่แพ้ยาคุมก็คือให้ลองมากินยี่ห้อนี้ดูอ้าวเรามาดูกันเลยว่ากินยังไงสำหรับคนที่ยังไม่เคยกินเลย ก็กินหลังจากที่เป็นประจำเดือน 1-2 วันก็คือให้เริ่มกินเม็ดแรกเลยตามลูกศร ต้องขอย้ำว่าคนที่ยังไม่เคยกินต้องรอให้ประจำเดือนมา 1-2 วันค่อยกินนะคะกินตามลูกศร สาธิต 28 เม็ดแล้วกันเพราะว่าคนที่ยังไม่เคยกินกิน 28 จะดีกว่าจะเหมาะกว่านะคะเพราะว่า 28 ก็คือกินหมดแผงแล้วก็กินแผงต่อไปได้เลย อันนี้ใช่ไหมคะมันจะบอกเลยว่าวันที่ 1มันจะเขียนเลยว่าเม็ดที่ 1เม็ดที่ 1ไม่ใช่วันที่ 1เม็ดที่ 1มันกินง่ายมากพอเป็นประจำเดือนที่ 2ก็กินเม็ดที่ 1 2 3กินไปเรื่อยๆตามลูกศรค่ะ จนครบ 28 แล้วก็ถ้าลืมกินก็ไม่ต้องตกใจนะคะ สมมุติว่ามันกินข้ามใช่ไหมคะกินมาถึงตรงนี้ แล้วลืมกินตัวนี้แล้วกินข้ามตัวนี้ก็ไม่เป็นไรก็กิน2เม็ดต่อกันก็ได้หรือถ้าเกิดว่ากินวันนี้ แล้วลืมกินตัวนี้ พอถึงเวลากินอ้าวสวยแล้วตัวนี้ไม่ได้กินก็ไม่เป็นไรนะคะกินได้มันกินได้24 ชั่วโมงก็คือกินได้ก็คือกิน2เม็ดรวมกันแต่ถ้าเกิดว่า2วันคุณก็ยังลืมอีกถ้ายังลืมอีกนะคะแนะนำให้ใช้การป้องกันอย่างอื่นร่วมด้วยค่ะเพราะว่า ยาคุมเนี่ยมันถ้าลืมกินก็คือ24 ชั่วโมงอะกิน2เม็ดได้แต่ถ้าคุณยังลืมอยู่คือ2เม็ดนี้กินวันนี้2เม็ดนี้ไม่ได้กินแล้วมากินวันนี้ก็แนะนำให้ใช้อย่างอื่นนะคะก็คือป้องกันอย่างอื่นร่วมด้วยค่ะแล้วค่อยมาเริ่มกินใหม่นะคะ พอเรากินมาเสร็จ21จะเริ่มกิน22อันนี้คือก็ เขาบอกว่ามันเป็น วิตามินเฉยๆค่ะไม่กินก็ได้นะคะแต่ก็คือถ้าการลืมคุณต้องกินเลยค่ะเพราะว่าถ้าคุณยังไม่เคยกินขอให้คุณกินให้มันครบแผง ช่วงที่กินเนี่ยประมาณเม็ดนี้คือประจำเดือนมาแล้วค่ะประจำเดือนจะมาแล้ว3วัน4วันคือมาแล้ว เราก็หมดก็ไปกินแผงใหม่ค่ะอันนี้สำหรับ28นะคะแต่ในกรณีที่เราไปซื้อถ้าเกิดว่ามันฝนตกหรือว่าอะไรเราไปที่อื่นไม่ได้ร้านที่เราซื้อ มันเกิดมี21ค่ะ28หมดเราก็กินได้เหมือนกันทุกอย่างเหมือนกัน